คนก็คือตอนนี้น้องกวดสีฟ้าน้องกาสลองไปเลาะตลาดาไอซองเนาะกับบูว่าน้องกสลองสีไปซื้ออยางเนาะสีฟ้ากันไปเนาะนี่ก็ตลาดไองก็ยังใกล้เนาะฮกตัวตลี่ิิมากูเจอตัวตล่ตัวอย่รชนนูนเนาะล่าลมาจอ

ก็คือตอนนี้สิบพันกัสลองไปรอบตลาดล้าน่สองปลาปลาชอกงหวยนองไปตามมุดไปามไตาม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 กก่นกหน่กันห่เรากระหน่หน่กราหัเนลองะเนาหนนหเนาะนาหนน นี่ตลาดลายสองทคนมีครบอย่างเนาะกระบวกหัว,วต้องใส่จีฟา้าไปซื้ออย่างเนาะเดี๋ยวเบิง้งล,ลุ้นเบิง้งลุ้นเบิง้งเนาะอันนี้ก็คือตลาดมีไข่ปลาไข่หุกอย่งน,นี่อาหารทะเลอันนี้าจี๊อบจีน้องภระสา

anh nha ngươi, <laughs> anh ngang, anh nắng, anh nắng, anh nắng, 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 nắng,

Đấy, bọc, cho con lấy mà nó. Thì nó có sao? <laughs> <laughs> giờ có cho me, trà <laughs> <Đó là> cho <laughs> <gì> con à. <laughs> Điều Điều là sẽ lôi trà nó. Lấy lên. cho mà

ผ่าผ่นเหรอคะคนทงเอามาเขือตอนนั้นค่ะกวนทองเออค่ะแล้วก็อร้าก็แบบน้หนเนี่หน้าตีมันอย่นเแล้วก็เอาผักเข้าพี่อยญ่เน่่ะอ่าใยญ่สละสงช่ก็สละเนาะก็เนียวเช้วสละ

cái này bị ăn mia kinh mà thịt tằm là đẹp hơn nung một bông một